สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เหนื่อยทุกคน <laughs> ดูนะคะ รกมาก ป้านุชเพิ่งเข้าสวนเนาะมาได้เดือนหนึ่งแล้ว ป้านุชมาจากสวีเดนได้เดือนแล้วนะ แต่รกมากทุกคนดูเนี่ย รกจริงๆเดี๋ยวป้านุชก็จะทำ ตัดเนาะเอาเคียวฟันฟันฟันทุกคน ป้านุชไม่ได้เอาเครื่องตัดหรอก อืม เนี่ยรกจริงๆทุกคนเออเดี๋ยวป้านุชก็จะตัด จะทำความสะอาดข้างล่างเนาะทุกคน เหนื่อยเหนื่อยมาถึงบ้านเนาะ มาถึงประเทศไทยแล้วก็รกของดูเนี่ยรกมากๆ อืมอย่านู่นเลยนะขนุนของป้านุช ตอนนี้ยังไม่ติดลูกนะคะทุกคนกำลังติดสานะ ติดสาน้อยๆแต่ก็รกมากทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะไล่ ไล่เอ่อ ตัด ตัดหญ้านะทุกคนเอาเอามือเอาเคียวอะทุกคน ตัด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 ออกไปทีวันละหน่อยละหน่อยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวป้านุชก็จะทำให้ดูนะ จะสวยหรือไม่สวยทุกคนดูเนี่ย รกรกยังกับป่าเสือทุกคน <laughs> รกจริงๆ รกจริงๆจะบอกให้ ถ้าป้านุชไม่มาบ้านนังใส ไม่มีใครทำแน่ๆเลย เพราะมันรกมากทุกคน รกจัดเนาะ น้ำก็ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย เข้ามาดูแล้ว มีครึ่งไม่ถึงครึ่งถังทุกคน รก ที่ป่าขนุนของป้านุชเนาะทุกคนแต่เขาเขียวมากทุกคน ป้านุชเอาปุ๋ยคอก ก่อนจะไปประเทศสวีเดนป้านุชเอาปุ๋ยคอกหวานเนาะ หวานหวานหวานเสร็จแล้วป้านุชก็ไปเส้นนอกกลับมาเขาก็เขียวอลางเลย เขียวปี๊ดเลยเนี่ยดูเด็ ใบเขียว ใบเขียวชอุ่มเลย สวยงาม เสียอย่างเดียวคือรก เดี๋ยวป้านุชจะหวดก่อนนะคะทุกคน จบคลิปสั้นๆก่อนนะคะ อุ้ยขออภัยเนาะ หอบทุกคนอืมหอบ เนี่ยป้านุชก็ใช้เคียวแบบนี้นะทุกคนเนี่ย ป้านุชก็หวดหวดแบบนี้เลยทุกคนเออ ไม่ไม่ใช้เครื่องแล้วแหละ ประหยัดน้ำมันดู <laughs> ออกกำลังกายทุกคนจ๋า อืมออกกำลังกาย เนี่ยหวดแบบนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวป้านุชจะจบคลิปสั้นๆนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บๆเฮโด